ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยังคงยืนหยัดทำงานด้วยหัวใจดวงเดิม หัวใจที่เกิดจากแรงศรัทธาของประชาชน เพื่อให้ผู้คนในถิ่นทุรกันดาร โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาส มีที่พึ่งทางสุขภาพ และเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียม มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกสทช.เสนอ โรงพยาบาลสร้างสุขเพื่อปวงชน วันนี้เราจะพาไปรู้จักอีกหนึ่งพื้นที่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนที่กุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ กุฉินารายณ์ อำเภอที่เต็มไปด้วยชุมชนชนบท ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ต้องเผชิญความเสี่ยงด้านสุขภาพหลายรูปแบบ โดยเฉพาะกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในหลายครอบครัว
ตอนแรกเรายังใช้สารเสพติดอยู่แล้วก็ตั้งครรภ์ถามว่าตัวเราเนี่ยอยากเลิกไหมหนูอยากเลิกแต่มันเป็นเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงทางออกแบบไหนที่จะทำให้เราเลิกได้อย่างเงี้ยค่ะ
ปัญหาหนึ่งที่เราค้นพบก็คือความทุกข์ของชาวบ้านนะครับ เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของยาเสพติด เพราะว่าบ้านไหนถ้ามีคนติดยาเสพติดเนี่ยคนรอบข้างก็จะมีความทุกข์มากเป็นพิเศษนะครับ แล้วเราก็ยังค้นพบอีกว่าปริมาณหญิงตั้งครรภ์อายุน้อยนะครับที่ติดสารเสพติดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ เราก็ได้เริ่มดูแลตั้งแต่ห้องคลอดนะครับ ตั้งแต่การฝากท้องลงไปถึงบ้านของคนไข้ ไปจนถึงหลังจากคลอด แล้วก็การดูแลต่อเนื่องไปจนครบวงจรเลยครับ
ปัญหาการใช้สารเสพติดในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อการตั้งครรภ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของแม่เรื่องของลูกนะครับ โดยแม่เนี่ยเราพบว่าการใช้สารเสพติดในขณะตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้แม่มีภาวะโลหิตสูงในขณะตั้งครรภ์หรือว่าครรภ์เป็นพิษนะครับ อาจจะทำให้การคลอดก่อนกำหนดทำให้คลอดเด็กที่มีน้ำหนักตัวน้อย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนดนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำให้ผลลัพธ์ของการตั้งครรภ์เนี่ยออกมาได้ไม่ดีนะครับ ส่วนในด้านของลูกเนี่ยของเราเราก็พบว่าเด็กที่คลอดจากแม่ที่ใช้สารเสพติดในขณะตั้งครรภ์เนี่ย ลูกต้องการการดูแลที่มากขึ้น ต้องนอนโรงพยาบาลที่ยาวนานขึ้นนะครับ แล้วก็ลูกบางคนเนี่ยเขาก็มีภาวะเรื่องของการขาดยาด้วยนะครับ
เพื่อปกป้องทั้งแม่และลูก โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ จึงพัฒนาระบบดูแลที่เริ่มตั้งแต่ชุมชนก่อนถึงห้องคลอด โรงพยาบาลจึงทำงานเชิงรุก ร่วมกับอสม.และเครือข่ายในชุมชน เพื่อค้นหาคุณแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือให้พบแพทย์เร็วที่สุด
เคสนี้เป็นเคสแรกในชุมชนค่ะ แล้วก็เฝ้าติดตามอยู่ ไปดูเขาว่าเขาปฏิบัติตัวถูกตามระเบียบไปฝากครรภ์ตรงตามไตรมาสที่จะต้องไปฝากครรภ์ระยะ 12 สัปดาห์ไหม เพราะว่าเราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะกลุ่มนี้น่ะเราต้องดูแลเขาอยู่แล้วทั้งตัวเขาแล้วก็ลูกในครรภ์ของเขาด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัย
แสดงว่าจริงๆเราอ่ะมีความพยายามอยู่
ใช่ค่ะ
เราอยากเลิกมันแต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีการ
ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ไหม
เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปทีละขั้น แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือ อยากให้คุณมาตามนัดหมาย
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ได้รับการประสานงานมาจากคลินิกฝากครรภ์นะคะ ก็จะถูกส่งประสานงานมาที่คลินิกฟ้าใสในการดูแลคนไข้ ช่วงแรกๆที่มาหาเราอาจจะเป็นการสร้างสัมพันธภาพตกลงบริการก่อน แล้วเราก็นัดในรอบที่2เข้ามาอยู่ในกระบวนการบำบัด พร้อมกับสามีคนไข้ เพราะว่าการดูแลคนไข้เนี่ยมันต้องใช้ในเรื่องของครอบครัว แล้วก็ชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ถ้าผู้หญิงตั้งครรภ์ยอมรับใช้ครอบครัวรับทราบเนี่ยก็จะทำให้สู่กระบวนการบำบัดที่ดีขึ้นนะคะ
เมื่อเข้าสู่ระบบดูแล ทีมสหสาขาวิชาชีพจะช่วยดูแลทั้งกาย ใจ และสังคม พร้อมติดตามต่อเนื่องหลังคลอด เพื่อลดโอกาสกลับไปใช้ซ้ำ ทำให้คุณแม่และทารก มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยมากขึ้น หลายชีวิตที่เคยติดอยู่ในวังวนความกลัว และความรู้สึกผิด วันนี้พวกเขามีโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ยอมเปิดใจบอกพ่อว่าหนูอะเสพ พ่อก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็คอยอยู่ข้างๆแล้วก็พาหนูทำกิจกรรมทำสวนผัก แล้วพอปลูกออกมาปุ๊บก็คือผลผลิตมันสวยแล้วก็มีลูกเนี่ยค่ะที่เวลาเขาดิ้น ใช่เป็นกำลังใจแล้วก็พอเราอยู่ใกล้ๆลูกเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าแม่ทำได้แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกภูมิใจ
ด้วยความที่เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายทำให้ผู้มารับบริการเราหนาแน่นมากนะครับเราจึงพยายามเอาเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดขั้นตอนลดความแออัดและให้เกิดความสะดวกของผู้ใช้บริการทั้งผู้ให้บริการด้วยกันทั้งคู่มากขึ้นนะครับเช่นการเอาระบบ paperless นะครับเข้ามาใช้ในทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในนะครับแล้วก็ระบบนัดระบบคิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ห้องตรวจที่จุดจ่ายยาที่ห้องตรวจเลือดซึ่งเป็นจุดที่มีคนใช้บริการหนาแน่นนอกจากนั้นก็จะเป็นระบบหลังบ้านนะครับเช่นระบบที่เรียกว่า ERP คือระบบในการจัดการทรัพยากรของโรงพยาบาลเพื่อทำให้เราสามารถจัดซื้อจัดจ้างได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่เรานำบทเรียนที่เรียกว่า Smart Hospital นะครับจากหลายๆที่เข้ามาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลจริงกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ครับ
อีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่ช่วยเติมเต็มการดูแลสุขภาพของผู้คนในกุฉินารายณ์ก็คือบทบาทของแพทย์แผนไทย ศาสตร์การดูแลแบบองค์รวม ครอบคลุมทั้งการรักษา ส่งเสริม ป้องกัน และฟื้นฟูสุขภาพ
สำหรับแพทย์แผนไทยนะคะในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ของเรานะคะจะมีบริการนะคะทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในชุมชนค่ะในส่วนของในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะโดยที่โรคหลักคือคุณแม่หลังคลอดนะคะแล้วก็จะเป็นคนไข้ที่เป็นสโตรกในส่วนของคุณแม่หลังคลอดเนี่ยค่ะก็จะมีบริการทับหม้อเกลือนวดเปิดท่อน้ำนมในบริการคนไข้สโตรกก็จะมีคนไข้ที่กลืนลำบากพูดลำบากค่ะก็จะมีนวดกระตุ้นให้คนไข้กลืนค่ะส่วนบริการ OPD นะคะก็จะมี OPD นวดแผนไทยทั้งในเวลาแล้วก็นอกเวลาค่ะจะมีบริการเป็นนวดอบประคบค่ะแล้วก็สุมยาปอดนะคะ
ถ้ายังไม่ถึง 15 นาทีแล้วมีอาการแบบว่าหายใจเร็วขึ้นคุณแม่สามารถออกมาได้ก่อนนะคะ
ไม่เพียงรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้น แต่โรงพยาบาลยังต่อยอดองค์ความรู้ไปสู่ชุมชน เพื่อให้การดูแลเข้าถึงผู้คนทุกช่วงวัย และวันนี้ทีมแพทย์แผนไทยลงพื้นที่ โรงเรียนผู้สูงอายุไทยตำบลจันแลน
กายภาพบำบัดนะครับหลักๆพวกปวดเข่าปวดสะเอวปวดอะไรนี่ซึ่ง เป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนของครูเป็นอย่างมากรวมทั้งการฝังเข็มด้วยล่ะครับ ซึ่ง หลายๆท่านก็บอกว่าเกิดมายังไม่เคยพบ ก็เป็นที่ พึงพอใจของนักเรียนเป็นอย่างยิ่งล่ะครับต้องกราบขอบพระคุณทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงล่ะครับ
เอาสมุนไพรออกจากเข่าแล้วก็มาม้วนม้วนเป็นก้อนเดียวกันนะคะ ไม่ต้องทำสองก้อนนะ ก็เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนทำเอง เราจะได้ทำไปที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เอากลับไปทำที่บ้านนะคะ
การนำองค์ความรู้สมุนไพรพื้นบ้านมาประสานกับการประคบสมุนไพร และการแพทย์แผนไทย ที่ไม่เพียงช่วยดูแลสุขภาพกายใจ ที่นี่คือพื้นที่ที่ทำให้ผู้สูงอายุ มีคุณค่าและมีความสุข เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความอบอุ่นของผู้คนในชุมชน
ขอขอบคุณโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์นะครับที่ ได้นำบุคลากรนะครับได้มาดูแลมาเป็นวิทยากร นะครับในการส่งเสริมในเรื่องของการดูแลสุขภาพของโรงเรียนผู้สูงวัยไทยตำบลเจริญนะครับ
โรงเรียนผู้สูงวัย ไทยตำบลแจแลน ไม่ล้มไม่ลืม ไม่ซึมเศร้า กินข้าวแซ่บ
จากแม่และเด็กถึงผู้สูงอายุ จากโรงพยาบาลถึงบ้าน จากทีมแพทย์ถึงทีมชุมชน นี่คือการเดินทางของการดูแลที่เริ่มจากความศรัทธา และยังคงก้าวต่อไป ด้วยหัวใจเพื่อประชาชน
ขอบคุณ ในหลวงที่มาเฮ็ดพยาบาลเฮ็ดโรงพยาบาล อยู่ใกล้บ้านนี่ สะดวกขึ้น ขอบคุณในหลวงทรงพระเจริญเด้อ
สำหรับผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแห่งนี้มามากกว่า 20 ปีนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจเช่นเดียวกับ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกคนที่สืบสานพระราชปณิธานที่อยากเห็นโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่ง ได้ดูแลผู้ป่วย ที่ยากไร้เข้าถึงบริการได้ยากให้เสมอภาคกันนะครับ สมดังปณิธานพระบรมราโชวาทที่ท่านได้มอบไว้ให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทุกแห่ง และผมก็ยังยืนยันและเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ของเรายังคงยึดมั่นปณิธานนั้น และจะดูแลผู้ป่วยทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะยากดีมีจนและยากไร้อย่างไรก็ตามนะครับ
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์จะยังคงเป็นที่พึ่งของผู้คนไม่ว่าห่างไกลเพียงใด เพื่อให้ทุกชีวิต ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม